เออเมื่อวานเป็นวันที่ผมเหนื่อยวันหนึ่งเลย แป๊บนึงเนี่ย โอ้ย
อ้าว สันดานโจรด้วยดิ
อื้อหือ
คนตัวไหนแล้วกันมีอะไรบ้าง โหเชีย เห็นแล้วช็อก ไอ้ที่อยู่ไก่บางบ้านเนี่ย
ใช่อันนี้นะที่อยู่ที่เรื่องต้องมา
ครับอ่ะ
ดู
เจ็ด เขาบอกตำรวจดุตอนเนี้ย
ฮะ อะไรนะ
ดู
อ๋อตำรวจดู
เออ
อ่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกลับมาขายยาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่เคยแบบไหนมา
ไม่ได้แอบเลยครับเออ มาอยู่หน้ากระดาษใช่ไหมแล้วก็ไปแข่งรถของพี่สกอต พอไปแข่งรถพี่สกอตเสร็จแล้วก็กลับมาปลูกยาก็ไม่ได้แอบเลย
อ๋อ
ใช่
พี่ไปอยู่ที่ที่อันตรายที่สุดปลอดภัยที่สุด
ที่ไหน
โกโปรอยู่เปล่า
ก็บโยไม่ต้องละเก็บไว้
ถ้างั้นไม่บอกถ้างั้นบอกเก็บ
เออเอาไว้ค่อยบอกเก็บไว้ก่อน เป็นคนดีบ้างพวกเรา
บทเบงดิบแล้ว <laughs> มีคนรับตัดว่ะ
รถพังเหรอครับ
ครับคุณโทนี่ไม่เป็นไรครับ
เรียกช่างแล้วเหรอ
เรียกแล้วครับ
โอเคครับ มารับเงินแดงตัดอย่างนี้เลยเหรอวะ
มาดิจะโคมหมอ
ก็มันดูแม่งดูเลดเลยทำเท่อะ ก็สอนซะหน่อย โอ้โหแรงไปหน่อยแรงไปหน่อย โอเคยังอยู่ ก็มันข่มเรามา ไอ้เหี้ยมันอยู่ดีมาเพราะ0.7ได้ไงน่าเกลียดคนอื่นเขารับ0.6ป่าวะ
เอ้ยจุดขายมาได้เขาเปลี่ยนไปยังอะเปลี่ยนไปแล้วใช่ปะ
เปลี่ยนแล้วเฮียแต่ผมรู้แล้ว แล้วจะเอาบอก
เหลือเยอะเหลือเยอะ
รู้แล้วรู้แล้วเพราะว่าเสียดายครับปลูกโคเคนพลาดปลูกไป20ต้นเอง วันนี้ปลูกใหม่50
ที่หลังก็อันนี้ดิชวนพวกพี่เฉินไปปลูกอีกรอบหนึ่งอะกลางคืนอะ
โอ้ยนานไปเฮียเวลาปลูกตอนกลางคืนผมคุยกันเล่นกันได้ไงไม่เป็นไรหรอกปลูกเองดีกว่าชิว
ปลูกทีเดียวพี่ไปปลูกกับลูกพี่ทีละ100 ต้นอะ3-4 คนอะ
ตอนนี้ไอ้โคเคนเฮียเหลือเท่าไหร่อะเยอะปะ
180ยังไม่ได้โพลอีกประมาณ500ใบ
อ๋อโอเคครับได้อยู่ นี่ไงครับสมอ ว่าไงน้องชาย
ฮัลโหล นายครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าเพื่อนผมมันถามว่า 0.8 นี่คือเท่าไหร่
อ้าวก็0.8นี่คือ10,000ได้8,000เนี่ย
อ๋อ เออโอเคครับแต่ผมบอกมันให้
โอเคครับ ไอสัตว์มีเว้ย มีก็เอาเหมือนกัน อืม ไม่มันควรมีคนปลูกแล้ว stream คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไร อะไร
เออนี่เปรมผมคุยกันเรื่อง training เมื่อคืนด้วย
ว่าไง
เมื่อคืน training แต่คนเต็ม40คนอ่ะ
อยากใส่คอนเวิร์สเข้าไปเตะหน้ามึง
40เลยเหรอ
40อืม
จุด10ยังอยู่นี่
จุดสิบผมว่าถ้าขายตอนนี้ห่อแน่เลยว่ะ
พี่ว่ายังไงก็หอน
ผมไปรีจุดสิบให้พวกเราดีกว่าปั๊ง ยายรถเรามีเท่าไหร่นะ ไปไปรีจุดสิบให้ ไม่พอเฮียเอาอีกดีกว่า เอา50ขอครับแบบให้เป็น50วันนี้ปล่อยยา50เมตร ไอ้เหี้ยไอ้คราฟยาเนี้ยผมพูดตรงนะเว้ย แม่ง ผมน่าจะคราฟต่อไม่ stream อ๋อเหรอเฮียฝากของให้ดิเฮียเรียกอะไรอะ
เอาอะไรอะเลข25พี่เอายาไปนะ25 เม็ด
เปล่าแป๊บนึง
โอเค
เก็บของเข้าก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยเอา
เต็ม อ่ะมา
พี่เป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับปากกา
ที่นี่ดีเพื่อนดีเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน ใช่มันมากคือถ้าผมตีตอนไม่ stream อะผมจะวิ่งได้ไง แต่พออย่างเงี้ยสมมติมันมีคนทำวิ่งได้อะแต่ถ้าผมทำอะคนดูก็จะบอกว่าโถพี่ ทำแบบนี้ไม่โอเคนะเว้ย โถ ชีวิต ใครจะไปรู้ ว่าตอนกลางคืนแม่งอาจจะมีคนทำ แล้ววิ่งไปคุยก็ได้ แต่ผมไง ไม่ทำ นี่คนดีจัด คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตีอะไรครับเนี่ย
ตีเหรียญค่ะ
เรียนแก๊กเหรอครับ
ไม่ค่ะ
เรียนอาวุธ
ได้
นี่คือจะตีอาวุธอีกเหรอครับ อืม
ปูปิ้นเฉยๆค่ะ
โหขึ้นมาปิ้นอะไรครับเนี่ย
ปักฉลาม
โอ้สุดยอดเอาไปนะ เก่งว่ะ ทำคนเดียวเลยเหรอครับ
เก็บมาเรื่อยๆค่ะ
อืม กูจะบอกว่าทำคนเดียวเลยเหรอครับมันก็ไอ้เหี้ยมีแฟนหรือยังครับผมทองขนาดนี้ไม่น่าถามเขากวางน่าเป็นพี่น้องกันมั้ง น่าเป็นพี่น้องกันปะ พี่น้องเปล่าแบบพี่น้องใส่หัวกวาง น่าใช่มั้ง อืมพี่น้องแหละ รองเท้าด้วย ทั้งตัว อืม เฮียส่งมาผมเลข13เฮียเรียกอะไรอะ
25 25
เฮียคิดมากมั้ง พี่ไม่ได้เป็นคนคิดมาก แต่กลัวโดนกระทืบ ไอ้เหี้ย ผู้ชายเขาคนนี้ เนี่ยคนนั้นแฟนเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อน้องเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เคยเจอก็ตอนแรกคิดว่าเปิดตัวว่ามีแฟนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณหมอคนนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่แต่เขามายืนเฝ้าทำไม
คุณหมอคนนั้นน่ะเหรอไม่ใช่เป็นพี่ค่ะ
ฮะ แล้วคนนี้นะครับไม่หมายถึงคนนี้ข้างๆเนี่ย
นี่เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
แฟน
อายุโสดนะ
อ๋ออายุโสดแล้วก็เนี่ยใครเป็นตำรวจไม่รู้จัก
ใช่ ก็รู้จัก
สนิทไหม คุยกันอยู่
ก็
แต่ยังไม่ได้เป็นแฟน ใช่เปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่า
อายุไม่รีบอ่ะ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่รบกวนด้วยไปเฮีย
ค่ะ
นี่เหี้ย อายุโสดนะบอกก่อน1-3จ้า